สวัสดีครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้นะครับเดี๋ยววันนี้ เรามีลูกค้ามาซื้อครับหมอนทองราคาโปรโมชั่นต้นละ350บาทอย่างที่ทุกท่านเห็นในคลิปนี้นะครับ กำลังคัดอยู่นะครับวันนี้ลูกค้าใช้300ต้นครับ พอดีอยากได้เลยพอดีหารถให้ได้พอดีครับ ตอนนี้ขึ้นไปแล้วครับขึ้นไปแล้วแบบนี้นะครับหมอนทอง โปรโมชั่น350บาทจากปกติต้นละ500ถึง650บาทนะครับ สวยใหญ่ครับอลังการแบบนี้นะครับใครสนใจนะครับมาได้เลยนะครับ ต้องรีบต้องด่วนกันแล้วนะครับช้าอาจมีอดได้นะครับในราคาเพียง350บาทเท่านั้น แบบนี้นะครับ นี่ลูกค้าคัดอยู่ครับ นี่ออกเป็นน้องเวิร์นะครับเดี๋ยวผมไปเอามาเติมให้ครับมาได้เลย ผมถ่ายคลิปอยู่ครับสัมภาษณ์นิดนึงครับ พี่ชื่ออะไรครับ
ที่ขาวค่ะ
พี่สาวนะครับใช้กี่ต้นครับวันนี้
380ค่ะ
ปลูกที่ไหนครับ
ท่าตะเกียบค่ะ
ท่าตะเกียบ
ค่ะฉะเชิงเทรา
<laughs> จูโจมจูโจม
ค่ะ
โอเคนะต้นใหญ่นะครับอันนี้คัดอยู่นะครับมีอะไรเชิญชวนให้คนซื้อผมหน่อยได้ไหมรุ่นนี้ถูกมาก
ค่ะ อ๋อ ก็ <laughs> ใกล้ฝนมาแล้วก็รีบลง
เดี๋ยวลอง ขอบคุณมากครับ
<laughs> ค่ะ
ให้ลูกค้าคัดก่อนนะ นี่นะครับแบบนี้นะครับ300ต้นครับเดี๋ยวสามารถมาได้เลยครับสินค้ามีให้กับเพื่อนสมาชิกอยู่นะครับแต่ก็ถ้ามาช้าหมดก่อนอาจจะมีปิดก่อนได้นะครับแต่ตอนนี้สินค้ายังมี ผมนะครับวันนี้เราบันทึกเมื่อวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์วันนี้นะ กับเราสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้ครับอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีครับตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมวครับ จัดได้เลยครับหมอนทองราคาโปรโมชั่น350บาทสวยคุ้มค่าใหญ่โตอลังการ อ๋อที่สำคัญครับปลูกได้เลยปลูกได้เลยครับไม่ต้องตัดรากพวกนี้แต่งรากเรียบร้อย ย้ำนะครับปลูกอย่างเดียวสวัสดีครับ